ครับผม ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม รอบแรก บ่ทันได้ยิงนำเพิ่นพอ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อนี่
สวัสดีครับผม พ้อกับช่างพันธุ์ล่ะครับผม บ่ได้ออกไปล่าปลาครับผม มื้อนี้ได้ออกมาหาหนูอยู่แถวบ้านครับผม ได้กลับมาต่างจังหวัดก็ได้ออกหาล่าหนูครับผม คอยดูด้วยครับว่าจะมีแต้มบ่ครับผม
ครับผม พ้อกับช่างพันธุ์ มื้อนี้ออกมาล่าหนูไกลเติบครับผม แถวศรีสะเกษ มากับน้องชายครับ กำลังจัดการทางเดิน เฮ็ดทางขี้ลายโพด เดี๋ยวเราสิเฮ็ดใหม่อยู่ มาหลายคนอยู่ครับ กับน้าเพี้ยนนำพร้อม กำลังนำทางครับ กำลังทำทาง คอยเบิ่งว่ามื้อแลงสิเป็นจั่งใด ครับผม สวัสดีครับ พ้อกับช่างพันธุ์คือเก่าครับผม ได้ออกมาแถวศรีสะเกษครับผม เดี๋ยวกลับมาอยู่บ้าน บ่ได้ไปหาตกปลาแล้วครับ อันนี้มาหาล่าอีหนูครับผม มาหลายคนอยู่ครับ กับลุงครับ ลุงจ้อนนะครับ กับอาเก่งครับ น้าเพี้ยนครับ หลายคนอยู่ครับ คอยดูว่าผลงานว่ามื้อแลงเป็นจั่งใดครับผม
มากับพรานใหญ่
มากับพรานใหญ่เพิ่นนำ ป่วน โอ้ เพิ่นเลาะไปทางพุ่นแล้วครับ เซียนแอว เซียนหยังเพิ่น มาบ้านนอกบ้านแถวบ้านนาเฮาก็มาลองเบิ่งครับผม อีกจักหน่อยก็สิได้กลับกรุงเทพฯแล้วครับผม คอยเบิ่งนะครับว่าจะหมานบ่ครับผม ได้ที่ยังหัวหน้า
เข้านะ
หูจิงปิง คิดว่าเป็นมันยังจะบ่ได้ยินเสียงพุ่นน่ะ
เก่งนะ
เออ โอ้ย นี่แหละครับสูตร สกราว ทางไว้ใส่หำ เขมรเขาเรียกอะไรนะ ใช่
กันตวก
เออ ใส่หำนะ ไม่ใช่ใส่หำ
ถือช้ำ ภาษาไทยก็ถือช้ำแหละ
มันแล้วก็เศร้านะ เอาทีเดียวพอ
เอาเห็นตัวนั่นบ่
เออ เอาปุ๊บ เปิดไฟดูแล้วก็
เฮ้ย ก็รอโต้
แตรบ่ ไปใส่รำแล้ว เดียว แต่ตรงนู้นน่ะสอง ตรงกอไผ่ ใส่รำเหยื่อที่สาม รำ ดักรำแล้ว จุดที่ 100 กว่า เจ้ากันแมป นี่แหละ หอมหอม มีข้าง ครับผม ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม ลุงที่มานำกันเฮ็ดกับข้าวครับผม กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม บรรยากาศก็ส่งคืออยู่ครับพุ่นนะ พุ่นเซียนใหญ่สองคนฟังพุ่น กำลังสิย่างมาแล้ว เบิ่งหมายครับผม ข้างคลองฝั่งนั้น เบิ่งหมายครับผม นี่ก็แม่นนะ โอ้ยายตาเอ้ย ขอให้มันหมานเด้อครับ ให้ได้ตัวใหญ่ครับผม มันหมาน โชคดีครับผม ให้ได้หลายๆ ผมถึงมาไกลครับผม ตาเอ้ย
ยังก้นจรานรับอ่ะนะคลองนี่ก้นแต่มันเคยโจร
จะได้เงินแล้วนะ บ่ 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 ใช่ มัว ลูกมัน ลูกมัน กดๆ ไปแล้ว กดๆ ไปแล้ว ไหนมาดูดิ รอบแรก อ่ะ มันหมานครับ รอบแรก บ่ทันได้ยิงนำเพิ่น พอตัวอยู่เซียนก็ได้ <laughs>
นำไปเบิ่ง นำไปเบิ่ง ฮอดพี้เลย โอ้ โอ้ ใหญ่เลยครับ มาฮะ โอ้ ใหญ่เลย ครับ จวด ใหญ่เลย เออ ได้แล้วครับพี่น้อง ว่ามันแมว ตัวแรกแหกมาครับ ส่ำแมวนะครับผม ส่ำแขน ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตัวแรก สวย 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 ได้มาอีกตัวหนึ่งครับผม กัดลงไป ติดหัวเลยครับผม ก่อนสิแจ้ง เรียงกันหลาดฝาดมาเลย <laughs> มีแต่รุ่นมินิ โอ้โห เป็นตัวใหญ่ไข่
ครับผม แจ้งออกก็สิได้กลับแล้วครับผม คือเก่าครับผม เผาขยะก่อนครับ สะอาดเหมือนเดิมครับผม ว่าแต่หากินหยังทุกอย่างครับผม เก็บขยะเรียบร้อย ความสะอาดเผา เก็บขยะเรียบร้อยก็เดี๋ยวค่อยสิสรุปผลงานให้เบิ่งครับผม ไปหาเซียนแอลเพิ่นอยู่ โอ้ อีกฝั่งหนึ่งครับผม ต้องเอารถไปหับเพิ่นก่อนครับผม แล้วค่อยมาสรุปแต้มพร้อมกันครับผม ครับผม คืนนี้เฉพาะหม่องนี้ครับผม เดี๋ยวบ่ทันได้สรุปแต้มกันครับ เดี๋ยวจั่งค่อยไปสรุปอีกทีหนึ่งครับผม ไปหาเซียนใหญ่เพิ่นก่อนครับผม ตัวนี้เฉพาะหม่องนี้ครับคืนนี้ โอ้
ទេตัวโชว์ตัวปลาลูกก็เดินแจ้งมาเมื่อเลยเอง
นี่ครับมาเอาครับนายพรานใหญ่เพิ่นครับ โอ้
โอ้
เอ๊ะ
นี่นี่นี่
โอ้
นี่มากัด
อ๋อเป็นแมว
บ่แม่นแมว ลูกหมาตัวนี้น่ะ
เรื่องเลยដាក់ភ្លេងនោះទៀត ដាក់អីដាក់អាខ្មៅនោះ
โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อนี่ โอ้ มานำเพิ่นเทื่อนึงเอง
ไอ้นี่
โอ้ มานำเพิ่นเทื่อเดียวเองครับ เดี๋ยวฮอดเฮือนฮอดซานแล้วครับ เดี๋ยวสิสรุปแต้มให้เบิ่งว่าหลายปานใด โอ้
รุ่นนี้บ่มีแบก มีแต่หาบ
ครับ เห็นร้านซ่อมเพิ่นว่า สงสัยสิได้แต่ส่ำนี้ละเพิ่นว่านี่ อยู่สังขะนี่ โอ้ ดูถูกเซียนครับผมเนี่ย ฝีมือ
แต่มันเยอะ เยอะไปเยอะเลย อันนี้ เออ
อันนี้ก็ลูกหมา อันนี้ก็ลูกหมา ลูกหมา ลูกหมา
เออ มาโยจงหมดอีก กระตัวដាក់ថងអរ៉ាអស់ ដាក់ថេមរ៉ាអស់ ដាក់ថេម ដាក់ថេមធំ
หมานอยู่ครับพี่น้อง ว่ามันจะตกปลาครับ มันยิงหนูกับหมานอยู่ครับ
ก็ยกให้หมดว่า
ใช้สกัดครู
นี่ครับ ออกมาล่าครับผม โอ้
เดี๋ยวไปเกียร์นี่ต้องไปยกไปนะ
โอ้ ตัวนี้มันเป็นแมวครับผม
สว่างบ่อนี่
โอ้
จนกระทั่งจนตรองคู่ไป
โอ้ นี่ลูกหลานมันมาอีก ครับผม แล้วฮอดเฮือนฮอดซานหม่องพัก แล้วก็สิสรุปแต้มครับว่าหลายปานใดครับผม ครับผม โอ้ นายพรานเพิ่นเซียนครับผม ได้มานำเพิ่นเทื่อนึง
ถ่ายตุกเรียนกี่ป้อง
ครับ โอ้
เซียน เซียน เซียน
ครับ มากับนายพรานใหญ่เพิ่นครับ มาห้าหกคนครับ
พอได้กินอยู่
พอได้กินอยู่ครับซ้ำนี่
โอ้ย เป็นเอาสิ
เออ
ตัวกูพี่ นี่อาจารย์รถ
ครับผม สรุปนักล่ามื้อนี้ได้ประมาณ 100 กว่าตัวครับผม บ่นะ
รวมในช่องว่ะ
ครับ กับไอ้เซียนใหญ่เพิ่น เซียนทิดเพิ่นครับผม โอ้ พอได้กินอยู่ครับ หลายมื้ออยู่ดอกคือ
ครับ ครับ
เอาไปฝากคนกรุงเทพฯนะครับผม เออ มีแต่แมวเลยนี่ หมานคักพี่น้องเอ้ย มีแต่แมว หนูหรือแมวนี่
ไม่รุนเดียได้เนอะ นี่เป็น
กำลังจัดเป็นกลุ่มๆ ครับผม กำลัง
เดี๋ยวผมเข้าบ้านเตอร์ ตุยบ้านแต่จะลาง
คัดใส่เอาเลย กับทีมงานบ่ได้นอนนะครับ ย่างเบิดคืนสอดแจ้ง โอ้ย บ่สุภาพปานใดนะครับ ดาก ตลก ตลกไป ครับผม สรุปแต้มเรียบร้อยแล้วครับผม กำลังจัดสรรปันส่วนกันครับผม ว่าจะได้คนละจักโตครับผม ครับ พีนี่ก็ขอจบแค่นี้ครับผม ขอฝากช่องช่างพันธ์คนพลัดถิ่นหาอยู่หากินวิถีอีสานครับผม ได้ออกมาแถวสุรินทร์ครับผม พาเซียนใหญ่เพิ่นออกหาล่า ก็เลยไปนำเพิ่นครับผม EP นี้จบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเบ้แม่ห้อง